วัสดีครับวันนี้มันตัดผมกับพอที่ยังครับ
ยังบ่ทันมีชื่อร้านชื่อเหมียน เดี๋ยวสิให้ตั้งชื่อร้านให้อยู่
ครับ
เออ แต่ว่ามื้อนี้คุณพระเอกสาธิตสิเอาส่งหยังครับ
เอาต้องลองช่วงสูงครับ
ลองส่งสูงครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้รอ
เอาให้ผมลอยๆเลยพอเลย
ตัดให้พระเอกต้องสุดเท่
มีคนเข้ามาตัดหลายบ่พ่อ
หลายอยู่แต่ก็
คนในบ้านนี่บ่ครับ
ส่วนใหญ่ก็บ้านเฮานี่ล่ะ
ครับผม
ลูกค้าเก่าร้านใหม่
อืม
แต่ว่าคนตัดเก่า
ครับ
อดีตเปิดร้านสามสิบกว่าปีแล้ว
โอ้
เพิ่งสิมาตัดใหม่นี่ได้สี่ปี
ครับ เปิดในเมืองแล้วบ่พ่อ
แต่ก่อนเคยอยู่ เมื่อสามสิบก่อนสามสิบกว่าปีก่อน
โอ้ ครับ
เคยเปิดร้าน
แต่ตอนนี้ย้ายมา ออก
บัดนี้ก็มาอยู่บ้านเลี้ยงงัว
มาอยู่ทุ่ง อืม ครับ
เอาลูกน้อย เอาหลานน้อย
ครับ
พร้อมตัดผมร้านตัดผมก็เลยว่าท่านเสร็จง่ายว่าท่านได้เป็นร้านสมบูรณ์แบบ
ครับผม
บัดนี้ก็ลูกค้าก็พอได้อยู่ได้ค่าขนมลูกอยู่ แต่ว่าซื้อร้านนั้นเดี๋ยวให้สิให้พวกนี้ละตั้งให้พระเอกสาธิตนี่ละตั้งชื่อให้เพราะร้านยังเฮ็ดว่าท่านแล้วข้าแต่เกี่ยวหญ้าก็เลยบ่ได้เฮ็ดร้านอยู่
ชื่อ อืม ครับ ชื่อร้านอิหยังล่ะสาธิต อ้าย อ้ายคิดไว้ไป
แต่หาให้เด้อเดี๋ยวมาตัดรอบหน้าจังสิให้ตั้งชื่อร้านให้
ครับ
บอกกันปีปล่อยฝ่ายเด้อหาชื่อร้านให้แน่ว่าซั่น <laughs> พอดีแล้วมารอบหน้าก็จะได้เทพื้น
โอเคป่ะ
ครับ
โอเคป่ะ
ยัง
มาครับมามามาวันนี้สาธิตมาหล่อนะครับ
อืม
มาสวยร้านประจำนะครับ อ่าฝ้ายฝ้ายที่แรกฝ้ายถามเลยว่าไปตัดแต่ในเมืองเนาะครับเนาะว่าบ่ต้องไปว่าซั่นฝีมือดีอยู่นี่ว่าซั่นอยู่ตรงไหนอะกลางทุ่งนาเอ่อฝ่ายบ่เสียได้พี่น้อง
อืม
ฝ่ายบ่เสียเลยพาสาธิตมาเลยบัดฝ่ายมาตัดเทียหนึงก็ติดใจ อันนี้สาธิตนะครับ เอาทรงอะไรครับ
ลงตรงสูงครับ
อ๋อลองทรงสูงนะครับ เดี๋ยวตัดผมเสร็จดูนะครับ ช่างเขาจะถามว่า ตัดผมเสร็จ ช่างก็ ช่างคนนี้ประจำครับ ตัดผมเสร็จก็สีกันไหมครับเนี่ยธรรมดาเนาะเอาโอเคครับผม
เอาได้น้อ
แต่ให้คนรอก็สีกันคือเก่าตัว
อืม
รูปหล่อ
เย้
โอเคครับผม อย่าลืมนะครับ กดติดตามสาธิตตายต่ำด้วยอย่าลืมทีมงานของเราครับผม